ดเลยครับ
อ๋อ
รักฉันคงเป็นได้แค่เพียงดวงจันทร์ ไม่ใช่คนสำคัญในใจเธอ
เอาใจไปเลย
ดวงจันทร์ครับฝากด้วยครับผมเพลงประกอบภาพยนตร์
เออ่ไม่ให้ลงเพราะว่าไม่ได้แค่มาร้องแต่แสดงด้วยถูกไหมฮะเอางั้นเราไปยืนพูดคุยกันบนเวทีเลยดีไหม
นี เอาจริงเหรอ ใช่ครับผม เฮ้ยคนเดียวเลยเหรอครับ
หรือให้เราไปซับหน้านิดนึง
ซับก่อนดีกว่า
ได้ครับได้
ได้
เราไปซับหน้าหน่อย <laughs> จะได้หล่อๆหล่อๆกันทั่วหน้าเลยนะครับอย่างที่บอกครับ
เป็นจุดที่คือถ้าไม่มีคู่เรานะซีนุนิวไม่ได้เกิดมานะครับ
นี่
เอ้าเรื่องจริงเลย
ให้มันรู้ไป
หมายถึงว่าในเรื่อง
เอาในเรื่องนะฮะ
ครับ
ไม่ได้พูดถึงใครเลยนะฮะต้อนรับคุณออสเลยเอาไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
รีบ
คุณฤทธิ์ครับผม
ใช่ฮะ เอาไม่มีใครมีพวกคุณต้องขึ้นเวทีเหรอเนี่ย
คือที่บอกว่าเราไม่ได้คือถ้าไม่มีเราเนี่ย ไม่เกิดคู่ซีนุนิวเพราะว่าเราเป็นรุ่นปู่
อ๋อ
เป็นรุ่นปู่ของเขา
มี
มี
ใจเย็นๆเดี๋ยวมา การแล้วฤทธิ์แล้ว
ครับผม ครับ
นะฮะอีกสักคนนั่งสวยอยู่แล้วตรงนี้
ครับ
เหมือนแบบพิธีกรสามเลยก็ได้นะช่วยกันเชิญคนนี้ฮะ
ได้ครับ คนอ้าวผมเชิญเหรอ
มาถึงง้างช่วยกันง้างคนนี้นี่มีความสำคัญอย่างไร
คนนี้ฤทธิ์พูดไป
เขายังไม่เปิดไมค์ให้มีไมค์ของพี่การให้มา
ขอบคุณครับที่ให้เสียงกับผมฮะ ก็คนต่อไปก็คือเป็น เอาเหรออ๋อโอเคครับ <laughs> เอาตรงนะผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่มีการนัดอะไรเกิดขึ้นเลยในตอนนี้ต่อไปก็คือเขาเรียกว่าอะไรคนที่อยู่ เป็นทั้งเรื่อง
ตัวยืนของเรื่อง
ตัวยืนของเรื่อง
ไม่ได้นั่งเลย
เขาไม่มีเก้าอี้ให้
ไม่ใช่เขาเรียกว่ามาทั้ง part อดีต part ปัจจุบันมาครบทั้งเรื่อง
ขอเสียงกับทัพทีมครับ
เชิญครับผม
มาเดี๋ยวได้พูดคุยกันแน่นอนนะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้เกริ่นถึงผู้กำกับไปเป็นที่เรียบร้อยผู้กำกับมากความสามารถนะฮะขอเรียนเชิญขึ้นบนเวทีพูดคุยกันได้เลยนะครับคุณออสประดิษฐ์ทองดีขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ เราคุยกันประมาณนี้กันดีไหม4 คน
ไม่น่าพอนะไม่พอนะ
พอไหมฮะไม่น่าพอใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ยังไงดีครับพี่ฤทธิ์ฮะ
คุณโยนสคริปต์มาอีกแล้วครับ
อยู่ๆก็เอาสคริปต์ในมือมาโยนให้พวกเราที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่ครับซึ่งผมไม่ได้อ่านอะไรมาเลยครับ
ผมก็แหมทราบอยู่ว่าพวกคุณโบ๊ะบ้ากันขนาดไหนพร้อมรับทุกลูก
ใช่ครับ อ๋อโอเคครับ ครับ
อ่ะแต่แน่นอนนะครับเป็นแฟนพร้อมหรือเปล่าสดๆว่าไง ส่งเสียงพี่ดังๆมาเลยนะครับซีนุนิ เชิญครับมา
ในระหว่างที่เขาเดินมานะครับจะมีเพลงประกอบการเดินของเขาด้วย จะให้เป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธอยังพักใจพาฉันไป
ดีมากเห็นปะเห็นไหม
ชอบมากเพลงใหม่น้อง
อันนี้ก็สดนะ
สดครับสดครับ
มีการร้องพร้อมกับผมอีก
โอ้ยไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วครับ
อุ้ยแหมสุดๆกันไปเลยนะฮะกินกันไม่ลงมากๆนี่คือนักแสดงมากความสามารถผู้กำกับมากความสามารถอยากให้แต่ละท่านได้แนะนำตัวทักทายทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์ได้เลยนะครับเชิญพี่ออสครับ ไมค์ของพี่ฮะอยู่ตรงนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมออสประดิษฐ์ทองดีครับรับหน้าที่เป็นผู้กำกับเรื่องนี้ครับดับแสงรวีครับผม
ครับสวัสดีครับผมนุนิวชวลินนะครับรับบทเป็นแสงระวีครับ
ครับ สวัสดีครับ ซีพฤกษ์นะครับ ผมรับบทเป็นพี่พระเพลิงครับ
สวัสดีค่ะทัพทิมอัญญรินนะคะ รับบทเป็นกานิกาตัวยืนของเรื่องเพราะว่าทั้งเรื่องยืนอย่างเดียวไม่มีนั่งจริงๆค่ะ
เอ้ย ไม่ใช่มุกอย่างเดียวนะเล่นเรื่องจริงเลยนะฮะ
เรื่องจริง
โอเคครับ
สวัสดีครับผมกันนภัทรนะครับรับบทเป็น พริตครับใน part อดีตของ เรื่องราวของคุณปู่ที่เป็นคุณปู่ใน part อดีตของพริตครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับนิดนึงฤทธิ์นะครับรับบทเป็นจันทกรครับเป็น part อดีตคู่กับกันครับ
เย้ มาเราเข้าเรื่องกันเลยนะครับต้องถามพี่ออสก่อนว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างการกำกับมีความยากง่ายท้าทายอะไรยังไงบ้างอยากให้แชร์ในมุมของผู้กำกับให้ได้ฟังหน่อยฮะ
คือทำงานเรื่องนี้ค่อนข้างจะคือสนุกนะครับสนุกมากเพราะว่า
อ่าฮะ
น้องๆเขาก็น่ารักกันทุกคนนะฮะ
ครับ
แต่มันจะมีความยากหลาย ๆ ประเด็นนะครับ ยากคือมันมีฉากใต้น้ำนะครับ
อ่าฮะ อืม
ฉากที่มีผี
อ่า
นะครับแล้วก็มีฉากที่ต้องทำให้น้องนิวเข้าใจใน character ของตอนที่เขาเปลี่ยนตัวเองเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นคนที่ถูกผีเข้าสิงอะไรเงี้ยมันก็จะมีความยากตรงนั้น
อืม โอ้ ย เห็นใน trailer อยู่
trailer ใช่ครับ
แบบตาเหลือกเลยใช่ไหมฮะ
คือไม่คิดว่าน้องจะทำได้ครับ คือเขาเป็นคนที่แบบเขาหน้าตาดีนะเราก็คิดว่าเขาอาจจะทำแบบนี้ไม่ได้ปรากฏว่า เขาทำได้
เขาทำได้นะ
เต็มที่นะครับแบบปล่อยหมดทุกอย่างนะครับเขาแบบโอ้โหเขาเต็มที่กับบทแบบนี้มากครับเขาสมชื่อกับน้องนิวมากครับ
อ๋อเหรอ เนอะก็พี่ก็เลยบอกว่านักแสดงก็ด้วยความน่ารักด้วยความเต็มที่ก็ช่วยอำนวยให้กับการถ่ายทำได้อย่าง
ใช่ครับ
smooth มากๆเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคเมื่อสักครู่นี้หลายคนอาจจะเริ่มงงแล้วเอ๊ะแล้วเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่อยากให้เหล่านักแสดงแชร์ให้ได้ฟังครับช่วยกันเล่าหน่อยว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับดับแสงระวี
ผมแล้วกันครับ
ซีนุนิวก็ได้นะได้เลย
ครับผมก็เรื่องดับแสงระวีนะครับก็จะเป็นเรื่องของคนสองคนครับเรื่องของแสงระวีกับพี่พระเพลิงครับซึ่ง
ครับ
สินแสเนี่ยได้บอกไว้ว่าดวงชะตาของคุณพระเพลิงเนี่ยเขาจะเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นกับเขา
เออ
ใช่ครับครอบครัวของคุณพระเพลิงก็เลยต้องทำพิธีผูกชะตาครับต้องหาคนมาผูกดวงชะตากับเขาซึ่งคนคนนั้นก็คือแสงระวีครับ ใช่ครับ และหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวความรักของพระเพลิงกับแสงระวีครับ แต่ว่าระหว่างนั้นจะมีสิ่งลี้ลับ ซึ่งก็คือพี่ทับทิมครับ
มาจากขวา
ตัวยืนนี่เอง
นี่นะ
เป็นสิ่งลี้ลับในเรื่องเหรอ
เป็นสิ่งลี้ลับในเรื่องครับ
ฮะ
ก็
ยังไงครับพี่ทับทิม
มาตามชื่อเรื่องค่ะ ชื่อเรื่องดับแสงระวี มีระวีแล้วก็ต้องมีคนคอยมาดับใช่ไหมคะ
โอ้ยครับดับไม่ลงหรอกครับ
เฮ้ย คนนี้เหรอเนี่ย เห็นหน้าสวยๆดูใจดีแต่มาเพื่อมาดับแสงระวี
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ ครับแล้วสองท่านนั้น
ผมเนี่ย
<laughs> ผมส่งอะไรผิดหรือเปล่า
เอาจริง ไม่ผิดครับถูกแล้วครับคือผมกับฤทธิ์เนี่ยคือมาถ่ายวันเดียว
เฮ้ยอย่าไปคือผมพูดไป
แต่ว่า
เออ
โอ้ชั่วโมงครึ่งเนี่ยคือสมมติหนังมี2 ชั่วโมงเนี่ย
ฮะ ครับ
เห็นเราเนี่ย2 ชั่วโมงเต็มๆไหม
2 ชั่วโมงคือที่ไม่เห็น
เฮ้ย
น่าจะมีมาบ้างในเรื่องฮะทางเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทางเรามาเยอะแค่ไหน เดี๋ยว
เพราะอยู่ในขั้นตอนการตัดต่อด้วย
เราจะรู้พร้อมกันในวันนี้ครับ
แต่ว่าในเรื่องเนี่ยต้องบอกว่าคือผมกับฤทธิ์เนี่ยนะครับเป็น
ใช่
part อดีตของทั้งสองคนนี้ก็คือ
ใช่
เป็นเขาเรียกว่าผมเป็นผลิตก็คือเป็นปู่ของคุณพระเพลิงนะครับส่วนฤทธิ์เนี่ยก็เป็นคุณปู่ของ
ใช่ เป็นจันทกรเป็นปู่ของนุนิว
เออ อ่า
ครับ ของแสงระวี
ก็ดูว่าของเอาง่ายๆคือเวลาเขา casting นักแสดงเขาก็ต้องดูว่าเนี่ยจะให้กรรมพันธุ์ที่ดีไปถึงรุ่นหลานเนี่ยมันต้องกรรมพันธุ์มันต้องดีแค่ไหน
เออ
เนี่ยเขา cast มาอย่างนี้เลย
อ๋
โอ้
ใช่ครับ
อ
อันนี้คุณก็พูดได้ดีมากได้เสียงปรบมือจากหลายๆคนด้วย
ครับ
นะแบบเห็นเนี่ยจากรุ่นสู่รุ่น
ขอบคุณมากนะครับ
ใช่
ครับผม
ก็เลยต้องขอบคุณ The Ritz ด้วยใช่ไหมฮะที่มีส่วนสำคัญ
อย่านะในตอนนี้โลโก้ The Dispatch ตามท้ายโปสเตอร์ดับแสงระวีนะครับ
เออ เออ
นะครับ
นะฮะเป็นอีกหนึ่ง partner สำคัญนะฮะ <laughs> แน่นอนเมื่อกี้เจอซีนุนิวด้านข้างเวทีเหมือนกันที่เมื่อกี้เราบอกว่าเราเห็นใน trailer ว่าแบบนุนิวก็จะต้องมีแบบว่า แบบเหมือนโดนสิงใช่ไหม
ครับผม
พี่ซีบอกเจอนุนิวนี่เหมือนเจอผี ผีรักทุกเธอเผลอรักทุกที โอ้โห ยังไงดีฮะอย่างนี้
มันไม่ได้เผลอสิแต่มันรักไปแล้ว
มันไม่ได้มีความบังเอิญนะมันคือความตั้งใจ แล้วก็ทุกคนก็รักมากๆด้วยเช่นเดียวกันอยากถามว่ารู้สึกไงบ้างกับ feedback ที่ดีเหลือเกินเพราะว่า Exclusive Screening เมื่อไม่กี่วันที่แล้วใช่ไหมฮะโอ้โห3 รอบเต็มหมดเลยรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจมากๆเลยครับที่แฟนๆรอชมภาพยนตร์เรื่องแรกของผมกับเฮียครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่แฟนๆชาวไทยด้วยครับ inter fans ด้วยครับ ใช่วันนั้นก็ดูกัน react ไปด้วยกัน 3 รอบเลยครับ
โอ้โห
วันนั้นก็สนุกมากๆเลย
งั้นก็คือเราดูกันไปแล้ว3 รอบ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็ดูอีกเป็นรอบที่ 4 นี
ดูอีกครับรอบที่ 4ครับ
่ ใช่แล้วโอ้จริงๆแล้ว inter fans อยู่เยอะด้วยใช่ไหมฮะ Inter fans where you at
大家好。
พูดคุยหน่อยพูดคุยหน่อย
大家好ครับ中国粉丝们，今天感谢大家来参加这个活动นะครับ，谢谢。
อ่า
谢谢
ที่แปลว่า
ดีใจที่เจอทุกคนนะครับ
เป็นล่ามเขาเป็นล่ามภาษาจีนใช่
อ๋อล่ามเออใช่ใช่
คือไปส่งไงครับไปส่ง
ครับว่าแปลไม่ได้ ครับ
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่การมีอะไรอยากจะส่งพี่ฤทธิ์แบบสดๆนี่เชิญเลยนะเต็มที่ได้เลย
โอ้ยนี่คือเขาทักทายเป็นภาษาจีนไปแล้วนะ
เออ
เพื่อนผมก็มีภาษาอังกฤษโชว์เข้าไปเพื่อน
เออ
เรามีแฟนต่างชาติด้วย
ใช่
ผมจริงๆผมเป็นฐานแฟนคลับต่างชาติเหมือนกัน
อ๋อ
inter fan นี่เยอะมาก
inter fan อ๋อเป็นแบบชาวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับผม
ใช่ครับ
ไหม
เป็นยังไงครับสบายดีบ่
อันนี้คือไทยบ้างหรือบอดู
เห็นว่าส่งอะไรก็รับได้หมด
ได้หมดครับ
นี่
ครับ
<laughs> ไม่ธรรมดา นะครับ
แต่ว่าเสียงกรี๊ดนั่นอีกเรื่องหนึ่งครับ
ครับอาจจะเงียบๆหน่อยครับ
เอาสนุกสนานกันไปนะครับเชื่อว่าทุกคนรอคอยอีกไม่กี่นาทีทุกคนที่อยู่ในงานนี้เพราะว่าเดี๋ยวเรารับชมพร้อมกันรอบ 2 ทุ่มที่พารากอนซีนีเพล็กซ์แห่งนี้เลยสุดท้ายนี้ครับอยากให้ทุกท่านได้ฝากกับภาพยนตร์เรื่องนี้ดับแสงรวีเรื่องที่พี่ผู้กำกับเลยพี่ออฟเชิญครับ
ครับก่อนอื่นก็จะขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ ทีมงานนะครับทีมงานขอบคุณที่สู้มาด้วยกันจนสำเร็จนะครับรวมถึงผู้จัดนะครับผู้จัดที่น่ารักทุกคนที่มาร่วมงานโดยเฉพาะพี่ส้มเนี่ยโอ้โหมาทุกคิวเลยนะครับมาอยู่ลำบากทุกคิวนะครับแล้วก็นักแสดงทุกท่านนะครับที่ร่วมสู้จนมีวันนี้นะครับแล้วก็ขอให้
อือฮะ
ทุกท่าน รับชมภาพยนตร์อย่างด้วยความสุขเพราะว่าเราทำด้วยความ ตั้งใจทำเต็มที่ครับขอให้ทุกคนสนุกกับภาพยนตร์ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ออฟและผู้กำกับนะครับ มาเดี๋ยวให้เปิดให้พูดคุยกับ inter fan เพิ่มเติมนะฮะเชิญพี่ฤทธิ์ครับ
ฮะ
ฝากนะฮะแต่จะฝากกับ
อ๋อ ครับ
inter fan หรือใดๆได้หมดเลย
ได้ขอฝากแฟนคนไทยแล้วกันครับ
โอเค
ครับก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับภาพยนตร์ดับแสงระวีนะครับก็ฝากเข้าไปติดตามในโรงภาพยนตร์กันนะครับว่ามีความสนุกตื่นเต้นแค่ไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับฝากจับตาดูฤทธิ์ไว้ให้ดีนะครับ
เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าคุณเผลอหลับไปนะครับตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งเอ้าคิดว่าไม่ได้มาดูกันซะแล้ว
อาจจะต้องขยี้ตาเอ๊ะมาบนเวทีนี่เมื่อกี้
ใช่
แหมแซวกันไปนะขอบคุณพี่ฤทธิ์ครับพี่การครับ
ครับ
ครับผมก็ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึงนะครับกานต์ภัทรนะครับผม
เริ่มใหม่เลยนะ
เริ่มใหม่ครับก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับดับแสงระวีครับก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของผมด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้มีโอกาสร้องเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับผมก็ขอฝากเพลงดวงจันทร์นะครับที่ผมได้ร้องเอาไว้แล้วก็มีเพลงคู่ของน้องซีนุนิวด้วยกับเพลงแสงระวีนะครับก็ วันที่ 20 นี้เข้าจอพร้อมกันทั่วประเทศก็ติดตามด้วยนะครับขอบคุณ
กันเลยนะฮะเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เท่านั้นเลยขอบคุณมากครับพี่ทับทิมเชิญครับตัวยืนเรา
ค่ะ <laughs> ก็ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณนะคะพี่ส้มพี่ออฟด้วยนะคะที่ให้พิมมาเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องนี้ดีใจมากๆเพราะว่าเป็นการร่วมงานกับนักแสดงใหม่ๆแล้วก็ทีมงานใหม่ๆแต่ การทำงานของเราอะทุกอย่างราบรื่นมีความสุข เนี่ยคุณลิค่ะ <laughs> คุณลิคุณหัวเราะดังไปนะคะ
ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยครับ
ให้เขามีสมาธิหน่อย
ผมชอบที่ทุกอย่างมันราบเรื่น ใช่ครับ
เขาก็พูดผิดบ้าง
เขาอาจจะมี inter fan เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ครับใช่
ขอโทษครับคุณเชิญคุณต่อเลยครับ
เนี่ยคุณทีมงานยึดไมค์พี่ฤทธิ์ไปได้เลยฮะไม่ให้พูดแล้ว
ขออภัยนิดนึงพอดีว่าตอนเย็นเราอาจจะยังไม่ได้ทานข้าวกัน
อ่า
เราก็เลยนึกถึงเมนูอาหารนะคะ
นะฮะ
ค่ะก็จะบอกว่าเป็นการทำงานที่มีความสุขแล้วก็สนุกมากๆพี่ๆทุกคนให้เกียรติทับทิมมากๆนะคะขอบคุณด้วยนะคะโอกาสหน้าก็จริงๆอยากจะร่วมงานด้วยกันอีกกับพี่ๆทั้งสองคนเพราะว่า happy มากๆพี่ออสด้วยนะคะแล้วก็นักแสดงทุกคนเลย อยากจะให้ทุกคนติดตามชม ภาพยนตร์เรื่องดับแสงรวีนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ทุกคนตั้งใจกันมากๆจริงๆแล้วก็ โดยส่วนตัวมีโอกาสได้ไปชมรอบ Exclusive Screening มาแล้วแล้วก็เฮ้ยรู้สึกว่าแบบ มันดีกว่าที่เราคิดอะ <laughs> ดีกว่าที่เราคิดมากๆแล้วก็อยากจะให้ทุกคนน่ะไปสัมผัสสิ่งนั้นเหมือนกันเหมือนที่เราได้ไปชมพร้อมๆกันแล้วก็หวังว่าทุกๆรอบในการรับชมหลังจากนี้นะคะตั้งแต่วันนี้แล้วก็ 20 กรกฎาคมนี้ที่จะได้ชมพร้อมกันเนี่ย ขอให้ทุกรอบมีเสียงกรี๊ดค่ะ
สุดยอดขอบคุณครับพี่ทับทิมครับ
ขอบคุณค่ะ
กรี๊ดนี่คือตกใจใช่ไหม
มา
กรี๊ดนี่คือตกใจ
ไม่ได้ กรี๊ดแน่นอน
<laughs> ต้องมีนะ
นะ
ผมยังกรี๊ดเลยฮะ
เป็นแบบโรแมนติกสยองขวัญเนี่ยถูกไหมอ่ะเฮียครับเชิญครับ
ครับผมพี่ทัพทิมพูดขนาดนี้แล้วไม่เหลืออะไรจะพูดแล้วฮะ <laughs> ก็อยากจะบอกว่าซีนุนิวผลงานชิ้นนี้ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับผมที่เราสองคนตั้งใจกันมากๆนะครับผมเราก็ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างจากเรื่องนี้มากไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือ production หรือว่าทีมงานนะครับผมหรือนักแสดงคนอื่นก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้แสดงเรื่องดับแสงระวีแล้วก็เจอพี่ฤทธิ์นะครับผมพี่การพี่ทับทิมนะครับผมมาแสดงแบบคุณพ่อคุณแม่นะครับแต่ละคนนะครับผมก็ตื่นเต้นมากก็อยากให้ทุกคนนะครับผมได้ดูแล้วก็สนุกแล้วก็ enjoy กับดับแสงระวีนะครับผมดูซ้ำแล้วดูซ้ำอีกได้นะครับไม่ว่าจะกี่ครั้งเพราะว่าพวกเราดูรอบที่4แล้วครับวันนี้
<laughs> ดูซ้ำไปด้วยกันนะ ขอบคุณพี่ซีครับนุนิวครับ
ครับผมก็ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่นักแสดงหลายๆท่านนะครับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆทุกๆคนด้วยครับยังไงก็ รอดูพร้อมกันด้วยนะครับภาพยนตร์ดับแสงระวีเดี๋ยววันที่ 20 กรกฎาคมนี้ก็จะเข้าโรงแล้วครับก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ ภาษาจีนอีกสักเล็กน้อย ภาษาจีนอีกสักเล็กน้อย เชิญชวน inter fan ให้ดูซ้ำกันด้วย
ขอคิดแป๊บนึงนะครับ
ได้เลยอ๋อเหรออาจจะยากไป一点点一点点
好的，大家啊，中国粉丝们，这个月20号我们一起看电影哦，好吗？好的，OK，谢谢。
很棒ขอบคุณครับ และขอบคุณนะฮะเหล่านักแสดงและผู้กำกับด้วยครับ พี่ออสและนักแสดงดับแสงรวีขอเสียงปรบมือดังๆด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับเรียนเชิญพักผ่อนด้านัล่างเลยนะฮะเรียนเชิญได้เลยครับ
คร บ
เรียนเชิญครับเป็น